สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ๋า เราจะทำต้มอึ่งอ่างฝนแรกนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า โอเคไหม
มา อึ่งอ่างฝนแรก ประเดิมตัวไหนก่อน คำแรกแหกมัน โอ้ย เพื่อนๆ จ๋า ตัวนี้มันคือแนมหน้าวะ โอ้ย เอา เพื่อนๆ อึ่งอ่างมาแนมหน้าไม่เอา เอาเธอ อึ่งอ่างมาแนมหน้าฉันอะ ทำยังไงอะ เอา
เราจะไปตามล่าหาใบมะขามอ่อนมาใส่อึ่งอ่างนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า โอเคนะคะ ไปตามล่าหาใบมะขามเด้อเพื่อนๆ จ๋า จะไปใส่ต้มอึ่ง อันนี้นะคะ ต้นมะขามเด้อ เราจะเอาไปใส่ต้มอึ่งนะจ๊ะ โอเค ได้แล้วจ้า ใบมะขามนะจ๊ะ ใบมะขามจ้า ใส่ใบมะขามลงไปแล้วจ้าเพื่อนๆ จ๋า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บเด้อ เมนูเช้านี้เพื่อนๆ จ๋า ต้มอึ่งอ่างไข่ เพื่อนๆ หลังจากที่เราไม่ได้กินอึ่งอ่างมาประมาณ 20 กว่าปีเด้อ วันนี้เราก็จะมาจัดต้มส้มอึ่งอ่าง ต้มอึ่งอ่างเด้อเพื่อนๆ จ๋า อึ่งอ่างฝนแรกของปีนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า หลังจากที่เราไม่ได้กินมาสมัยเป็นเด็กน้อยเพื่อนๆ เป็นเด็กน้อยตอนประมาณ 12 13 ขวบนี่ได้กินอยู่ หลังจากนั้นมาก็บ่เคยกินอีกเลย มื้อนี้เลยจ้ะมื้อแรก แซ่บอะไรอย่างนี้ มีน้ำจิ้มด้วยเด้อ เดี๋ยวลองน้ำจิ้มราดข้าวก่อน มีข้าวด้วยนะจ๊ะ ข้าวสวยด้วยเนี่ย วันนี้เราไม่เน้นผักด้วย วันนี้เราจะเน้นอึ่งอ่าง มา อึ่งอ่างฝนแรก ประเดิมตัวไหนก่อน คำแรกแหกมัน โอ้ย เพื่อนๆ จ๋า ตัวนี้มันคือแนมหน้าวะ โอ้ย เอา เพื่อนๆ อึ่งอ่างมาแนมหน้าไม่เอา เอาเธอ อึ่งอ่างมาแนมหน้าฉันอะ ทำยังไงอะ เอา เพื่อนๆ จ๋า เอามันงม เอามันแบบคว่ำหน้าไปก่อนเนาะ เพื่อนๆ นะคะ ถ้าเพื่อนๆ นะจ๊ะ เข้ามาชมคลิปนี้เด้อ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ เข้ามาชมคลิปนี้เด้อ ฝากกดไลค์ให้กดแชร์เด้อ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ จ๋า จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะคะเพื่อนๆ โอเคไหม สายตานางมองมา โอ้ย เพื่อนๆ จ๋า มา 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 คำแรกแหกหมานเด้อ อึ่งอ่างฝนแรกของปี เอาตรงนี้นะ ขออนุญาตใช้มือนะ คิดเลยมากมาย สมัยก่อนเราก็กินเด้อ ตายซื่ออีพ่ออีแม่ ตายซื่ออีพ่ออีแม่ แซ่บแฮง มันคือหอมแท้วะ เอาลอง หอมหอมไหม แซ่บแซ่บแซ่บ ยุง อย่าเพิ่งกัดใช่ไหม ตาย ขมอำลำ โอ้ย ไข่มันเด้อนี่เด้อ เห็นไข่ไหม แซ่บอะ ไข่เน้นๆ เลยอะ ไข่เต็มท้อง มันหอมๆ ว่ะ มันหอมๆ อ่ะ อย่าซดน้ำหลาย ซดน้ำหลายมันสิอิ่มก่อนเพื่อนจ้า ต้ม เพื่อนจ้า ต้มใส่ใบบักขาม นางฟ้ามักกินส้มเด้อ ใส่บักขามหน่อยพร้อม ใส่บักขาม แล้วก็ใส่บักเขือเทศพร้อม แม่ว่าอย่าต้มส้มเด้อลูก ว่าซั่น อุ้ย เพื่อนๆ จ้า เบิ่งเด้อ ไข่มันเด้อ อื้อหือ นี่ดิ โอ้ย จัดไข่มันหน่อย อุ้ย คือไข่อันใหญ่เถอะวะ ไข่ใหญ่มากอะ เน้นๆ มันๆ เพื่อนๆ จ้า ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดบ่ได้กิน บ่กินกบกินหยังสิ มันเป็นอาหารของคนอีสานเนาะเพื่อนๆ จ้า นางฟ้าเขาจะกินละ รอบ 20 กว่าปีที่แล้ว บ่เคยได้กินเลย เขาจะกินนี่แหละ รอบใน 20 กว่าปีเด้อเพื่อนๆ จ้า มา จัด มันเป็นออกมันๆ เพื่อนๆ จ้า มันๆ ไข่อะ น้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มพริกป่นเพื่อน ขออนุญาตนะคะ กำลังแซ่บ ขาโอ้ย อุ้ย ไข่มัน ไข่เน้นๆ ขออนุญาตใช้มือเด้อ ยุงกัด เพื่อนจ้า กินไป ยุงกัดไป ผมมันยำ น้ำอร่อยมาก ตัวเอียง กินไข่ไหม เพื่อนๆ จ้า อึ่งอ่าง ฝนแรกของปี แซ่บ กินได้หมดหรอกเพื่อนๆ จ้า ซื้อมาโลนึง ซื้ออึ่งมาโลนึงเพื่อนๆ จ้า 200 แซ่บเนาะ กินตับไหม หัวมัน เพื่อนๆ จ้า คลิปนี้ต้องรีบกินเด้อ เพราะว่าเราทำคลิปนี้ที่บ้านเด้อ เดี๋ยวเราจะไปเอาไปให้แม่เรากินที่นาเด้อ ไปเอาไปให้แม่กินเนี่ย อยู่นา อยู่ที่ไร่กะหลงรีสอร์ท เพราะว่าฟ้าวกิน แล้วก็ฟ้าวไปเอาไปให้แม่กิน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกับอีแม่อีกรอบนึงเด้อเพื่อนๆ จ้า เอาไปละ มีตัวมันถ่า นางฟ้าสิเอาไปเฮ็ดอยู่นากะ มันบ่สะดวกไง มันบ่สะดวก คือตั้งฮ้านเวทีแล้ว ยากเลย เฮ็ดคลิปอยู่บ้านก่อน มีสองตัวพอเพื่อนๆ ในบ้านที่ร้านสิปวดขา ถือว่าเราได้กินแล้วนะเนี่ย อึ่งอ่าง อึ่งอ่างฝนแรกของปี แบบ อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปกินอีก เพื่อนๆ จ้า อิ่มละ รอบเช้าสิกินเนี่ยประมาณนี้ นางฟ้ากินไปสองตัวเด้อ พอแล้ว เอาไว้ให้แม่กินนำ โอเคเพื่อนๆ จ๋า ถ้าเพื่อนๆ นะคะ เข้ามาชมคลิปนี้และชอบคลิปนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ช่อง Nangfaphasaeb ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปเด้อ โอเคเพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวที่เหลือจะไปกินกับแม่ที่ไร่กะโหลกรีสอร์ทนะจ๊ะ โอเคไหม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า